สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกโปรเจกต์ซีรีส์ฟอร์มยักษ์ที่หลายคนรอคอยกันมาก ๆ เลยนะคะ เรื่อง Love on the Turquoise Land หรือชื่อจีนคือเซียวกิชิงหรัง
ครับผม
ที่ได้นักแสดงแม่เหล็กอย่างตีลี่เร่อปามาคู่กับเฉินซิงซุย
แค่ชื่อนักแสดงก็น่าดูแล้วครับ
ใช่เลยค่ะ กำหนดฉายก็คร่าวๆ คือพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบห้า แต่ว่าจากข้อมูลที่เรามีเนี่ย มันบอกเลยว่านี่ไม่ใช่แค่ซีรีส์โรแมนติกแฟนตาซีธรรมดาธรรมดาแน่นอน
อืม
ภารกิจของเราวันนี้ก็คือจะมาลองสำรวจกันค่ะว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเขาพยายามจะผสมผสานเรื่องราวที่มันดูคนละขั้วกันเลย อย่างประวัติศาสตร์ สองพัน ปีก่อนของจินซีฮ่องเต้
ครับ
กับเรื่องระทึกขวัญสัตว์ประหลาดในยุคปัจจุบัน มันจะเข้ากันได้ยังไง เราจะมาลองปะติดปะต่อกันดูค่ะ
ใช่เลยครับ เพราะว่าแกนกลางของเรื่องที่ข้อมูลชี้มาเนี่ยมันน่าสนใจมากจริง ๆ คือมันเริ่มจากภารกิจโบราณเลยครับ สมัยราชวงศ์ฉิน ที่องค์จักรพรรดิหมกมุ่นกับการค้นหาวิธีเป็นอมตะ
อ๋อ เรื่องอมตะนี่เอง
ครับ ถึงขั้นส่งกองทัพลึกลับที่ชื่อว่ากองทัพพันธนาการออกไปตามหาความลับนั้น แล้วกองทัพนี้ก็หายสาบสูญไปเลย เหมือนถูกลบออกจากประวัติศาสตร์ไปเลยครับ
หายไปเลยเหรอคะ
ครับผม ซึ่งปมนี้แหละครับที่ถูกส่งต่อมาถึงยุคปัจจุบัน แล้วกุญแจสำคัญที่จะไขปริศนานี้ได้ ก็ดูเหมือนจะอยู่ที่สองอย่าง คือชะตากรรมของกองทัพที่หายไป กับสิ่งมีชีวิตลึกลับที่เรียกว่านกฮูกดิน หรือ Earth Owls ครับ
โห แค่ชื่อกองทัพพันธนาการหรือ Binding Army ก็น่าคิดแล้วนะคะ มันทำให้สงสัยเลยว่า พวกเขาถูกพันธนาการไว้ด้วยอะไร ด้วยภารกิจเหรอ หรือว่าด้วยคำสาป
นั่นสิครับ
ซึ่งดูเหมือนว่าคำตอบทั้งหมดจะอยู่ที่ตัวละครหลักของเรานี่เอง งั้นเรามาเริ่มกันที่พวกเขาก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับ เริ่มจากนางเอกของเรา หนีจิวหลัว ที่รับบทโดยตีลี่เร่อป่า
ค่ะ
ภาพลักษณ์ภายนอกของเธอคือประติมากรหญิง แต่ตัวตนจริง ๆ เนี่ยซับซ้อนกว่านั้นมาก เธอคือทายาทสายตรงคนสุดท้ายของกองทัพพันธนาการที่หายไปนั่นแหละครับ
อ๋อ คือเป็นทายาทเลย
ใช่ครับ แล้วมันไม่ใช่แค่การสืบเชื้อสายธรรมดา แต่เหมือนเธอกำลังแบ่งรับภาระหรือพลังบางอย่างที่สืบทอดกันมานาน สองพัน ปีเลยทีเดียว
โอ้โห แปลว่าโชคชะตาของเธอถูกผูกติดกับประวัติศาสตร์ไปแล้วเรียบร้อย แล้วฝั่งพระเอกล่ะคะ เหยียนทัวที่รับบทโดยเฉินซิงซัว ดูเหมือนจะมาจากโลกที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะ
ใช่ครับ เขามาจากตระกูลที่ร่ำรวยมหาศาล แต่ชีวิตเนี่ยไม่ต่างอะไรจากนักโทษเลย
อ้าว ทำไมล่ะคะ
เพราะทั้งตระกูลของเขาถูกควบคุมโดยผู้หญิงลึกลับที่ชื่อหลินซีโฮเรามาหลายชั่วอายุคนแล้ว ภารกิจของเหยียนทัวก็เลยเป็นการดิ้นรนเพื่อหาทางปลดแอกครอบครัวให้เป็นอิสระ ซึ่งมันน่าสนใจตรงนี้แหละครับ โชคชะตาของคนสองคนที่ดูไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันเลย
ค่ะ
คนหนึ่ง แบกมรดกจากอดีต อีกคนต้องการหลุดพ้นจากพันธนาการในปัจจุบัน กลับถูกดึงให้ต้องมาเจอกัน
แล้วการเจอกันครั้งแรกของพวกเขาก็ดูเหมือนจะไม่ได้โรแมนติกเลยนะคะ
ไม่เลยครับ
ข้อมูลใช้คำว่า combative relationship หรือก็คือคู่กัดแบบเต็มขั้นเลย มันน่าคิดนะคะว่าทำไมคนที่มีชะตากรรมเชื่อมโยงกันขนาดนี้ ถึงต้องเริ่มด้วยการเป็นศัตรูกัน
เป็นไปได้สูงเลยครับว่า การพบกันครั้งแรกของพวกเขาอาจจะมาในรูปแบบของการแย่งชิงวัตถุโบราณบางอย่าง
อ๋อ
ครับ วัตถุที่เชื่อมโยงกับกองทัพพันธนาการนี่แหละ นางเอกอาจจะพยายามปกป้องมรดกของบรรพบุรุษ ในขณะที่พระเอกอาจจะมองว่าสิ่งนั้นคือกุญแจที่จะปลดปล่อยครอบครัวเขาได้
เข้าใจแล้ว
มันเลยเกิดความขัดแย้ง เพราะเป้าหมายเริ่มต้นมันสวนทางกัน แต่ลึกๆแล้วทั้งคู่ต่างก็กำลังต่อสู้กับศัตรูที่มองไม่เห็นเหมือนกัน
มันคือความไม่ไว้วางใจที่เกิดจากความไม่รู้นั่นเอง แล้วจุดไหนล่ะคะที่ทำให้กำแพงนั้นมันพังลง
จุดเปลี่ยนสำคัญก็คือ เมื่อทั้งคู่เริ่มตระหนักว่าศัตรูตัวจริงของพวกเขาน่ะ คือคนเดียวกัน
คนเดียวกัน
ครับ นั่นก็คือหลินซีโฮโร และเบื้องหลังการควบคุมตระกูลพระเอกของเธอ ก็คือความลับเรื่องความเป็นอมตะและนกฮูกดิน
อ๋อ
ซึ่งมันเป็นสิ่งเดียวกับที่บรรพบุรุษของนางเอกตามหานั่นเอง
พอจิ๊กซอว์มันต่อกันแบบนี้
ใช่ครับ จากคู่กัดเลยต้องกลายมาเป็นคู่หูจำเป็น เพื่อเอาชีวิตรอดและก็เปิดโปงความจริงให้ได้
พอเป้าหมายตรงกัน การเดินทางไขปริศนาก็เริ่มต้นขึ้น ซึ่งตรงนี้แหละค่ะ ที่ดิฉันว่าน่าจะเป็นหัวใจของเรื่องเลย
ครับ คือการผจญภัยในโลกเหนือธรรมชาติ ข้อมูลบอกว่าทั้งคู่ต้องเดินทางไปยังสถานที่โบราณต่างๆ เพื่อรวบรวมเบาะแส มันทำให้โทนของเรื่องเปลี่ยนไปเลยนะ จากแค่ดราม่าสืบสวนกลายเป็นแนวผจญภัยล่าสมบัติที่เต็มไปด้วยแอคชั่น
ถูกต้องครับ และการผจญภัยนี้มันมีความหมายมากกว่าแค่การตามหาของนะ
ยังไงคะ
เพราะมันคือบททดสอบความสัมพันธ์ของทั้งคู่ด้วย ในสถานการณ์ที่ต้องเผชิญหน้ากับอันตรายที่ไม่รู้จัก ต้องสู้กับสิ่งมีชีวิตลึกลับ ความเชื่อใจคือสิ่งเดียวที่จะทำให้รอดไปได้
อืม นี่คือกระบวนการหล่อหลอมที่เปลี่ยนจากความระแวงเป็นความไว้ใจ และจากความไว้ใจก็กลายเป็นความรักในที่สุด
ทีนี้เรามาพูดถึงตัวแปรที่สำคัญที่สุดในสมการนี้กันดีกว่า นกฮูกดิน หรือ Earth Owls จากข้อมูลที่อ่านมามันดูไม่ใช่แค่สัตว์ประหลาดธรรมดาธรรมดาเลยนะ
ไม่ใช่เลยครับ นี่คือแกนหลักของความระทึกขวัญในเรื่องเลย ข้อมูลระบุว่า นกฮุกดินเป็นสิ่งมีชีวิตโบราณที่ชาญฉลาด และแฝงตัวอยู่ท่ามกลางสังคมมนุษย์มานานแล้ว
แฝงตัวอยู่กับคนเหรอคะ
ใช่ครับ มันไม่ใช่แค่สัตว์ในตำนานที่อยู่ในป่าลึก แต่มันอาจจะเป็นเพื่อนบ้าน เป็นเพื่อนร่วมงานหรือใครก็ได้ที่อยู่รอบตัวเรา
โห
แนวคิดนี้น่ากลัวมากนะครับ เพราะมันเล่นกับความหวาดระแวง ทำให้โลกที่เคยปลอดภัยดูไม่ปลอดภัยอีกต่อไป
แบบนี้มันยกระดับความน่ากลัวขึ้นไปอีกขั้นเลยนะ มันไม่ใช่แค่สู้กับ monster แต่การสู้กับภัยคุกคามที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดของสังคมเรานี่เอง
ถูกต้องครับ
แล้วพวกมันเกี่ยวข้องกับความเป็นอมตะได้ยังไงคะ
นั่นคือคำถามล้านดอลลาร์เลยครับ และคนที่กุมคำตอบนี้ไว้ก็คือตัวร้ายหลักอย่างลินซี่โฮรู
หลินซีโฮรูอีกแล้ว
ครับ เธอไม่ใช่แค่มนุษย์ที่มีพลังพิเศษ แต่ดูเหมือนเธอจะเป็นหนึ่งในนกฮูกดิน หรืออย่างน้อยก็เป็นผู้ที่ควบคุมพวกมันได้ เธอใช้พลังและความลับเรื่องความเป็นอมตะนี่แหละ ในการยึดครองและควบคุมตระกูลของเหยียนทัวมานานหลายชั่วอายุคน
โอ้โห
มันไม่ใช่แค่การข่มขู่ด้วยกำลัง แต่เป็นการควบคุมเชิงจิตวิทยา และครอบงำแบบข้ามศตวรรษเลยทีเดียวครับ
ฟังดูแล้วเป็นวายร้ายที่น่ากลัวมากนะ ไม่ใช่แค่มีพลัง แต่มีทั้งอำนาจและสติปัญญาที่สั่งสมมานาน
ครับผม
มันทำให้การต่อสู้ของพระเอกนางเอกของเราดูแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แล้วท่ามกลางความสิ้นหวังแบบนี้ ความรักของพวกเขามันจะเบ่งบานขึ้นมาได้ยังไงคะ
ผมคิดว่าความรักของพวกเขาคือแสงสว่างเดียวในเรื่องนะ
อืม
ท่ามกลางอันตรายและความมืดมิด พวกเขามีกันและกันเป็นที่พึ่งพิง มันไม่ใช่ความรักที่โรแมนติกหวานแหวว แต่เป็นความรักที่เกิดจากการร่วมเป็นร่วมตาย การปกป้องกันและกัน แต่แน่นอนว่าความรักท่ามกลางสงครามแบบนี้ ย่อมต้องมีบททดสอบที่หนักหน่วงรออยู่
ซึ่งบททดสอบที่ว่าก็คือการเสียสละใช่ไหมคะ ข้อมูลทิ้งปมนี้ไว้น่าสนใจมาก ว่าอาจจะต้องมีใครคนหนึ่งสละบางอย่างที่สำคัญมากๆ ไม่ว่าจะเป็นพลังพิเศษ หรือแม้กระทั่งความเป็นอมตะ เพื่อปกป้องอีกฝ่ายหนึ่ง แล้วก็โลกใบนี้เอาไว้
ใช่ครับ และนั่นจะนำไปสู่การเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย ที่น่าจะเป็นฉากไคลแม็กซ์ที่ยิ่งใหญ่มาก
ค่ะ
เป็นการปะทะกันระหว่างพลังของทายาทกองทัพโบราณ กับอำนาจของสิ่งมีชีวิตลึกลับที่อยู่มานานนับพันปี แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ ข้อมูลยังทิ้งท้ายไว้อีกว่าลินซี่โฮโรอาจจะไม่ใช่บอสใหญ่ตัวจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ มีคนที่อยู่เบื้องหลังหลินซีโฮโลอีกเหรอคะ
มีการพูดถึงชื่อไดเช้าครับ
ไดเช้า
ครับ ซึ่งอาจจะเป็นผู้นำของเหล่านกฮูกดิน หรือเป็นต้นตอของพลังอมตะทั้งหมดเลยก็ได้ มันเป็นการบอกใบ้ว่าโลกในเรื่องนี้มันใหญ่กว่าที่เราคิด และ conspiracy เนี้ยมันฝังรากลึกและกว้างขวางกว่าแค่การควบคุมตระกูลตระกูลเดียว
โห
ซึ่งทำให้การต่อสู้ครั้งสุดท้าย มันทวีความสำคัญขึ้นไปอีก เพราะมันอาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของสงครามที่ใหญ่กว่านั้นก็ได้ครับ
ว้าว พอปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดแล้ว มันเห็นภาพเลยว่า Love on the Turquoise Land ไม่ใช่แค่ซีรีส์ที่ขายเคมีนักแสดงอย่างเดียว
ครับ
แต่มันมีความทะเยอทะยานที่จะสร้างโลกที่ซับซ้อนและน่าตื่นเต้นมาก ๆ มีครบทุกรสชาติเลย ทั้งความรักแบบคู่กัดที่ค่อยๆ พัฒนา การผจญภัยไขปริศนาประวัติศาสตร์ แล้วก็ความระทึกขวัญเหนือธรรมชาติที่เล่นกับความกลัวที่ใกล้ตัวเรามาก ๆ
ถูกต้องครับ บทสรุปที่ข้อมูลคาดการไว้ก็คือ ความรักของหนีจิ๋วหลัวและเหยียนถัวจะนำทางพวกเขาไปสู่ชัยชนะ
อื ม
ไม่ใช่แค่ปกป้องความสัมพันธ์ของตัวเอง แต่ยังสามารถปกป้องโลกจากอำนาจมืดนี้ได้สำเร็จ และกลับมาใช้ชีวิตเคียงข้างกันในยุคปัจจุบัน ซึ่งก็ถือเป็นการปิดฉากที่สมบูรณ์แบบ แต่ก็ทิ้งความเป็นไปได้ที่จะขยายจักรวาลต่อไปได้อีก
ก็ต้องบอกว่าน่าติดตามมาก ๆ ค่ะสำหรับแฟน ๆ ของตีลี่เร่อปาและเฉินซิงสุย นี่คือโอกาสที่จะได้เห็นพวกเขาในบทบาทที่ท้าทายและมีมิติมากๆ
ใช่เลยครับ
ทั้งบู๊ดราม่าและโรแมนติกที่ต้องผ่านบททดสอบที่หนักหน่วงขนาดนี้ ใครที่ชอบซีรีส์แนวนี้ก็ปักหมุดรอเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบห้า กันไว้ได้เลยค่ะ
และก่อนจะจบกันไป ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าสนใจอย่างหนึ่งครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
เรื่องราวนี้มันหยิบเอาความหมกมุ่นในอดีต อย่างการตามหาชีวิตอมตะของจินซีฮ่องเต้ มาผสานเข้ากับจินตนาการในยุคปัจจุบันได้อย่างลงตัวมาก มันทำให้เราอดคิดไม่ได้ว่า ถ้าความเชื่อหรือตำนานโบราณที่เรามองว่าเป็นแค่นิทาน
อืม
แท้จริงแล้วมันไม่ได้หายไปไหน แต่อาจจะแค่ปรับเปลี่ยนรูปแบบ และแฝงตัวอยู่เงียบๆในสังคมของเรา โดยที่เราไม่เคยรู้ตัวเลย
โห
มันจะทำให้เรามองสิ่งต่างๆ รอบตัวเปลี่ยนไปไหมครับ อย่างเช่น ตึกเก่าๆที่เราเดินผ่านทุกวัน หรือเรื่องเล่าแปลกๆ ที่สืบทอดกันมาในครอบครัว มันอาจมีความลับที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิดซ่อนอยู่ก็เป็นได้นะครับ